ยิ่งใหญ่อลังการครับพื้นที่ตรงนี้ไม่พอจอดแล้วนะฮะ <laughs> เยอะจริงๆไม่รถจะเยอะขนาดนี้นะครับ พี่ชายของเราบอกว่ามีอีกแน่นอนนะครับ จัดอีกแน่นอนนะฮะงานดีๆแบบนี้